สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว นู่นไอเหมียวกับจอนพาไปบุกป่ามันไปแล้ว
อะไร
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มืออะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะก่อนน้อง
มือเป็นอะไรลูก
สวยๆลูก มาแม่เป่าให้
อมเพียงหายละ
โอมเพียงอ่ะสวัสดีค่ะโอ้ตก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 
เอาน้องลง
คืออ้วนใช่ปะ อ้วนมากเลยนะคะไอ้ยักษ์เนี่ยชื่อยักษ์นะคะไอ้ยักษ์ ไอ้ยักษ์ น่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
มาพ่อเป่าให้ ดูนะครับผมดีเดมีมนต์พิเศษนะครับผม FC สามารถที่จะเป่ามือแล้วก็เพียงโอมารูพระอีตูยัดดาก เพียงหายละ
อย่าหามอง
อยากทามองเดี๋ยวค่อยทา
เดี๋ยวค่อยทาเดี๋ยวเปิดกล่องก่อนลูกเปิดกล่องก่อนแป๊บนึง
อย่าหามอง
ไม่เสร็จไม่จบ
อ่ะเดี๋ยวมองให้ก่อน อุ๊ยพ่อจะเปิดกล่องกันแล้ว อันนี้ก็เป็นของผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ครับผม
คนนี้คือไม่ประสงค์ออกนามเนาะ
ครับผมไม่แล้ว
หามอง
อ่ะ
ยาหมอง20กล่องก็ไม่พอไปหาหมอก็ไม่หายไปหาแม่แม่ตกใจตกบันไดตุ๊บป่องตุ๊บป่อง
อ่ะดูก่อนนะคะ ถ้าน้องมุกตา น้องมุกตาขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะก่อนฮะดิเราจะเอามือมาตีทำไมมือตัวเองเจ็บอยู่
อ่ะ
อ่ะมา
ขอบคุณค่ะก็เร็ว จะเปิดกล่องแล้ว มุกตา น้องมุกตาพาเพลินขอขอบพระคุณนะคะ
อ่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกท่านเลยนะ
ขอบคุณค่ะกันเร็ว
เพิ่นเจ็บมือเพิ่นเจ็บมืออย่าบังคับ นะครับ เพิ่นเจ็บมือ
หนูไปเคาะกล่องทำไม
เออนั่นแหละพ่อบอกว่าอย่าเอามือไปทุบไง มานะครับมาดูกล่องกัน มันมีอะไร นะครับผม FC เอา
เศร้าเลยเอาขอบคุณค่ะก่อน สวยๆก่อนไม่ต้องเปิดเด้ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด สวยๆก่อนขอบคุณค่ะเจ็บมือใช่ไหม เอาสวยๆก่อน <laughs> เจ็บมือ
เจ็บมือยังขวะอยู่
ไหนไม่ดูสิไม่ดูกัน ไหนไหน ยังพูดดังอั้นอยู่เลยปะเปิด
นะครับ
ดันดันนะ
อย่าเพิ่ง
ดัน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 
หัวใจ หัวใจจะวายกับมุกตา
ไม่เป็นไรมากไหมนี่ โอ้ย
เดี๋ยวเอามา
จะได้กระตกโต๊ะ เดี๋ยวกล่องจะตกโต๊ะลูกกล่องจะตกโต๊ะนี่มีลุ้น
อ่ะขึ้นขึ้นขึ้น
ลุ้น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 
นะครับเปิดประตูออกมาจะรู้
อย่าเคาะสิ
เออมีมือว่า
หนูอย่าเคาะสิ
มาเลย
ให้น้องมุกตาเปิดเอง
อย่าเพิ่ง
เอาเปิดเองเปิดเอง หนูเป็นไรบ้างไหมเนี่ย
acting นี่เหมือนพ่อมากเลย ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะก่อน
นี่
ว้าวช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ไหนไหนไหนให้ FC ดูด้วยให้ FC ดูด้วย
อะไรคะ
นี่มา
ฮะ
นี่ไง
มันคืออะไรคะ
นี่
อ๋อรู้จักด้วยรู้จักตัวการ์ตูนด้วย
ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรนะลูก
นี่จะช็อกโกแลตหนู
กระแลตนะครับผม FC นะครับ
คืออะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
นี่คืออะไรอ่ะ
ว้ายดีเดได้เป็นของแอลนะคะของดีเดเนี่ย
ของอ้อแอลมันตัวเล็ก
สีออรสสวยมากเลย
ของแม่แอล
เอาไม่เอาสองตัวเลยบุกป้าคือเลือกสีได้ถึงใจมากเลยนะคะ
เฮ้ยนี่ของดีเด
ใช่เหรอ
ใช่ดิ
ไซส์ไหน
มันตัวใหญ่
ใช่เหรอ <laughs> บังคับเอาให้นางนะคะ เอาวางไว้ข้างล่างกับมาเอาตัวนี้ก่อนตรงนี้
คืออะไรอ่ะ
มันจะตก
ครีม
ครีมค่ะ
ครีมทาผิวจอห์นสัน
เย้พอดีหมดจะได้ไม่ต้องซื้อ
<laughs>
ขอบคุณมากๆนะคะ
ทีละอย่างทีละ
เอาวางไว้นี่ก่อนพ่อวางไว้นี่ก่อนลูกค้นแล้วเอาตัวนี้ก่อนเออ
พ่อทหารหนู
พระทหารหนู
ไหนมาดูดิว้าว
ว้าวอุ้ยใส่ได้พอดีเลยนะเพราะว่า
นางชอบมากลายทหาร
แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทักมาถามอยู่ค่ะว่าน้องไม่รู้ว่าน้องจะใส่ได้หรือเปล่านะคะ
ใส่ได้
ฟ้าชุดนี้เหลียวเห็นไก่เลย สีแดง
ของนี่เปื่อน
อันนี้ก็ของน้องมุกตา
ของพี่มี
อันนี้แม่ใส่ได้
ของหนู
อย่าเยอะอย่าเยอะเอาให้น้องดูก่อนน้องจะใส่วันนี้ไหม
อ่า
เดี๋ยวไปเช็ดตัวก่อน เช็ดตัวก่อนเช็ดตัวเป็นเสื้อผ้าก่อนค่อยมาใส่ ไม่งั้นแม่ไม่ให้ใส่ โอเคไหมให้ใส่นอนเลย
ด้วยมีเหมือนมีมเลยอ่ะ
เหรอเหมือนบีบีมเลย
ตาช้างด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะครับ
ใส่ได้พอดีใส่ได้พอดี
เดี๋ยวใส่นอนเลยลูกจะได้อุ่นๆมาใส่ถุงไว้เพราะ
อ่า
มาพ่อใส่ถุงไว้ให้
ถือไว้ให้ก่อนเดี๋ยวเช็ดตัวก่อนเช็ดตัวก่อน
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยมันแหละ
เฮ้ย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 
เอาไม่ทันลูกแล้วพ่อนะ
อะไรอ่ะ
ฮะสีย้อมผม
เฮ้ย
เอาไว้ดีเดียวย้อมคืนหรือเปล่า <laughs> น่าจะใช่นะคะ <laughs> ไม่ใช่เอาละเอาพ่อให้มาทันลูกหน่อย
เฮ้ย
เออ
เก่งอ่ะ
เฮ้ยเสื้อใครเนี่ย
ของแม่หรือเปล่า
เนี่ย
ไหนดูดิ
พูดชัดขึ้นนะเนี่ย
ของแม่หรือเปล่า
ของแม่หรือของพ่อ
ของพ่อ
<laughs> ของพ่ออีกแล้ว
ไหนดูดิไหนดูดิ
ใส่ได้
สงสารน่ะมันของดีๆเหรอ ใช่เหรอเนี่ยเราถามไม่จะดีอีกที
โอ้
อันนี้
สวัสดีครับผมนายผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวลงสมัครผู้ใหญ่บ้านนะครับผม FC
ไม่ดีๆนี่เจ้าทุกอย่าง เดี๋ยวเราถามอีกทีว่าเสื้อยีนของใครนะคะ
คืออะไรอ่ะ
ฮะ ขนม อันนี้เป็นเจลลี่ ใช่ไหม คอลลาเจนลูก คอลลาเจน เป็น
นี่
เออ ใช่ ถูกต้อง อู จิลลี่ รู้จักด้วย โอ้ย ตายแล้วนะคะ แม่ไม่รู้จักเขาลูก
แม่ เอาใส่ก็สวยเนี่ย
สวยสวย
แต่ว่าดีสวยเลย
เสื้อคลุม
นี่
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้คือจ้างตัดผมนะคะ FC บอกจ้างดีเดย์ไปตัดผม
เอาเหรอ งั้นไม่ใส่
เอาใส่เองก็ได้ อุ้ย สีนี้สวยมากเลยดีเดย์
สวยไหมนะครับผม ดีเดย์ชอบมากเลยสีนี้
นั่นน่ะ อันนั้นของแม่หรือเปล่า
โทนนี้มันสวยมาก
นี่ของแม่หรือเปล่า
นะครับผม FC นะครับ ขอบพระคุณนะครับ ไหนๆ พ่อใส่ดูดิ
แม่
มุกตา
เอาก็ยังเอ่ยชื่อเพิ่นอยู่เลย อย่าบอกเพิ่นว่าเพิ่นรู้ใจขนาดเลยแม่
อุ้ย ใส่ชุดนอนด้วยเนี่ย ชุดนอนแม่แน่นอนเลยเนี่ย ไม่ได้นอนแน่นะครับผม FC เนี่ย
ตอนนี้เสียงไปถึงนู่นแล้วนะคะ
โอ้ ไม่ใช่เนาะ นะครับ อันนี้เป็นกางเกง
โอ้ย ตาทำดีๆ ทำดีๆ ลูก ทำดีๆ ของแม่นั่นน่ะ ของพ่อ
อ่ะ มุกตา มุกตาบอกกัน
ดีๆ วางไว้ข้างนี้ก็ได้ อย่าดึง อย่าดึงของพ่อ
อย่าดึง อย่าดึง เดี๋ยวมันจะไม่เป็นของใหม่
เฮ้ย
เวอร์เวอร์ดอก จักสิ แต่นางก็ใส่คุ้มเด้ เฮ้ย เฮ้ย ของดีเดย์หรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
คุณน่ะ
เฮ้ย ใส่ไงวะเนี่ย
ลูกก็ ขนมค่ะของหนูนะคะ อุ้ย เอาไปกินโรงเรียนนี่เพื่อนๆ ก็จะถามหาว่าซื้อจากไหนเนี่ย
ให้พี่ปันด้วย
ให้พี่ปันด้วย อุ้ย รู้จักแบ่งปันด้วยนะคะ
ครับ
แบ่งกันด้วย
ค่ะ
แบ่งกันด้วย
เอาออกมาไว้ใส่ค่ะ
ฮะ
เพื่อจะดีซื้อให้ ไม่ให้เอามาเก็บไว้ในลังนะคะ
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ใส่ลังก่อน เดี๋ยวเปื้อน
อ๋อ แล้วค่อยเอาใส่ไว้แขวนใช่ไหม อุ้ย ขอบคุณมากๆ นะคะ
ครับ
น้องไปด้วย
นี่ตัวไหนที่เจชอบ
ฮะ
นี่ตัวไหน ตัวไหนชอบ
ชอบหมดแหละนะครับผม
เสี่ยวหอยเอาหมดเลยเนี่ย
สำหรับดีๆ ของฟรีชอบมากนะครับ
ไปเรียนด้วย
เดี๋ยวชุดทหารจะอาบน้ำให้น้อง ให้น้องใส่วันนี้เลย
ครับผม
ค่ะ
นะครับผม ดีๆ ก็หยอกเล่นเฉยๆ นะครับ ก็ชอบมากทุกตัวแหละนะครับผม
ครับ เดี๋ยวเสร็จ นะครับ เอาแกะให้น้องหน่อยอันหนึ่ง
ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองนะครับผม ดีๆ ก็ชอบเหมือนกันนะครับ
FC เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อุ้ย ไปไหน ไหน
นะครับ ต้อง
อันนี้เป็น
โจโจ้
เป็น โจโจ้ โอ้ เป็นเข็มกับด้ายนะคะ เข็มกลัดแล้วก็สีย้อมผม
นะ
นะคะ เนี่ย
อยากกินอ่ะ ช่วยกินหนูหน่อย ช่วยแกะมาหนู
โอเค
ครับ
แกะให้ลูกหน่อย
เดี๋ยวพ่อแกะให้ นะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ มุกตาขอบพระคุณก่อนเร็ว
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะครับ
นางเจ็บมือ
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่เมตตานะครับผม ค่ะ ครอบครัวดีเดย์
ใช่ค่ะ
นะครับ นะคะ มุกตาพาเพลินนะครับ ค่ะ ผม FC
คิดถึงนะคะ ถึงแม้
ครับ คิดถึงทุกคนครับผม FC นะครับ
ใช่ค่ะ คิดถึงทุกคนนะคะ ที่ซื้อของให้เราเนาะนะคะ แม่น
ไม่ซื้อของก็คิดถึงเหมือนเดิมนะครับผม FC
แต่แม่น ทั้งซื้อของแล้วบ่ซื้อของ คิดฮอดทุกคนหั่นล่ะ
ครับ แม่นนะครับผม คิดถึงทุกๆ คนเลยนะครับผม FC นะครับ ที่รักและเมตตา
อ่ะ กิน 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 เอาหลอดให้ลูกเถอะ
นะครับ ดีเดย์ก็
หลอด
ครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับผม นะครับ ขอบพระคุณ อแอลร้องไห้นะครับ <laughs> นะครับ นะครับ ต้องขอขอบพระคุณมากๆ เลยนะครับ ทุกๆ ท่านเลยนะครับผม ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับผม FC จนถึงวันนี้เนาะ นะครับ ก็
อะไร
ฮะ
เสียงอะไร
ให้พ่อพูดจบก่อนได้ไหม
อ่ะ
นะ
เสียงอะไร
มาพ่อเจาะให้มา
อ่ะ นะคะ ก็ขอให้เพิ่นจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งครอบครัวนะคะ
ใช่แล้วนะครับผม ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเงินทอง
ค่ะ ถ้าว่างก็มาเยี่ยมน้องมุกตาได้เด้อนะคะ
ครับผม
ทุกคนเลยนะคะ ถ้าใครว่างนะคะ เหมือนแม่นกนะคะ ที่เพิ่นมาเพิ่นก็มาเซอร์ไพรส์เนาะ
ครับ แม่น
ค่ะ นะคะ เพิ่นก็มาเซอร์ไพรส์เราเหมือนกันนะคะ ก็ FC ทุกท่านนะคะ ถ้าใครว่างมาได้ค่ะนะคะ
ครับผม เรายินดีต้อนรับนะครับผม
จำง่ายๆ ค่ะ
นะครับ
จำง่ายๆ มาฮอดนี่สิเห็นโลดนะคะ
แม่นนะครับผม FC นะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับผมมากๆ
ค่ะ
เลยนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ทุกท่านเลยเนาะนะครับผมที่เมตตาครอบครัวมุกตาพาเพลินนะครับผม FC นะครับ
ค่ะ พอแล้วลูก พอแล้ว พอแล้ว
มุกตา
ดูน้องสิ ดูน้องสิดื้อเนี่ย
พอแล้ว พอแล้ว
นะคะ
นะครับ ขอบพระคุณนะครับผมทุกท่านเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเจริญนะครับผมไปด้วยทรัพย์สินเงินทองเนาะนะครับผม
แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขภาพเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ
ครับผม แม่นแล้ว
แม่น อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจนเนาะนะคะเพราะมันเป็นตาย้านนะคะ
ครับ
อ่ะ บ๊ายบายกันลูก บ๊ายบาย เออ
ครับ
สิ้นลื่นนี่ดี มุกตาเลย โอ้ย